กล่าวนะโมพร้อมกันนะบอก นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอ้เป็นกระดาษนาสนอมเลย
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อุกาสะ สุพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โภชนัง อุทกังวรัง พุทธัสสะ บูเชมะ ข้าพเจ้า ขอบูชา ซึ่งโภชนาหาร พร้อมทั้งแกงและกับ ทั้งข้าวหวานและน้ำอันประเสริฐนี้ แด่พระพุทธเจ้า จับโมโหที่จับ
เอาทีนี้จับได้
จับลายโมโหปานาที่จับลายหยิบมา
จับได้ในที่จับได้ง่ายๆเอาเอา
มันรอจะ จับ